สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้มาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์โรเพนครับ เป็นของเวอร์ชันใหม่นะ ล่าสุดของ Play Store เลยนะครับ ของมือถือนะ ตอนนี้ผมกดเข้าเซิร์ฟมาแล้ว ดูซิว่าข้างในจะเป็นแบบไหนตอนเข้าเซิร์ฟ จะได้ทุกคนจะได้เห็นบรรยากาศตอนเข้าเซิร์ฟด้วยไง โอเครอโหลดนะครับ นี่นะครับ คือเราเข้ามาไม่ต้องล็อกอินนะครับ เพราะมันเป็น ID แท้นะครับทุกคน นี่เป็นไงล่ะ ดู skin สุดเท่นี่สิ โคตรเท่นะฮะ โทรศัพท์ก็จะมีเลือกอาชีพไป จะเป็นเลือกอาชีพ ขุดเหมืองแล้วกัน อ่ะนักเจาะน้ำมันแล้วกันนะครับ ลองพิมพ์ทักทายคนในเซิร์ฟดิ ดีครับ นี่ เป็นไงล่ะ แล้วมีอันอื่นอีกปะ รับของฟรีนะครับ โอเค แล้วก็จะมีกฎของเซิร์ฟเวอร์จุดทำงานนะครับ แล้วก็ส่งข้อความหาผู้เล่นเหรอ นี่ไม่มีอะไร จุดทำงาน คุณน้ำมัน นี่ครับ 6885200 6885200เหรอ ไปที่ป่ะเนี่ย อาจจะใช่นะ ไม่รู้ว่าทำงานตรงไหนครับ แต่พวกนี้มันเป็น 3D ด้วยนะครับ พวกรถอะนะ อันนี้เป็น spoil ไว้ก่อนเลย เพราะว่าเห็นแอดมินอันนี้อยู่นะครับ นี่ ตัวนี้ก็เซเว่นเหรอ กดดิ ไม่มีอะไรนะครับ มันก็จะมีพวกของอาหารซื้อต่างๆนะครับ มีคนมีรถบ้างวะเนี่ย อันนี้คือโพลิสอ่ะเนี่ย เขาน่าจะแจกรถนะที่จริง โอเคของกฎของเซิร์ฟเวอร์ไม่มีอะไรเหรอ โอเค อันนี้คือขายวัสดุไม้เหรอ ไม้แปรรูป อ๋อ อันนี้พวก เอามาตัดไม้มาขายได้นะครับ แต่ผมไม่รู้อยู่ตรงไหนอ่ะ ชึบ ชึบ แล้วก็เดินมาเรื่อยๆครับ เพราะว่า map มันใหญ่มากเลยอ่ะ ดูดิ ถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยด้วยนะครับ ผมเจอรถมาทุกคน รถ ไม่รู้จะขึ้นได้เปล่าเนี่ย เฮ้ย สวัสดีลูก เป็นไง ดูภายในดิครับ เย้ นี่คือรถหมอเลยครับ นี่ครับ ในที่สุดผมก็เจอรถสักทีนะครับ เป็นรถหมอเลยครับอันนี้ ยืมหน่อยแล้วกันนะ ดูครับ อย่างเท่ นี่เดี๋ยวขอยืมไปถ่ายรูปหน่อยแล้วกัน ดู นี่ครับ มุมนี้เลยนะครับโคตรเท่ โอเค ได้แล้วหนึ่งรูป โอเคไปครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ย อ๋อ มันคนละด้าน นี่มาทางนี้ดีกว่า อ๋อ มันตามนี้ตามเมาส์ครับ ตามเมาส์ โอเค บังคับได้ละ โอเค บังคับไปแล้วเป็นไง แต่เสียดายมันไม่มีเสียงรถครับ แต่ก็ได้อยู่นะ <laughs> ดูดิ อย่างเท่อะ ปึ๊บ ทางนี้ นี่แมปใหญ่มากครับ อุ๊ย ตรงนี้คืออะไร ตลาดนะครับ เฮ้ หวังว่าตำรวจจะไม่จับนะ <laughs> ผมยังไม่เจอคนเลยครับ ไม่รู้ว่าคนเข้าไปอยู่ไหนกัน มันก็มีคนออนอยู่นะ ไม่มีคนบอกเปิดประตูคุกให้หน่อย แปลว่าน่าจะมีคนอยู่คุกครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน โพลิสอยู่ตรงไหน เอ้ย เจอคนละ ใช่ปะเนี่ย อ๋อ จุดเบิกรถนะครับ ไปเจอจักรยานใครวะเนี่ย โอเค ออกละ จักรยาน จักรยาน เอ๊ะ <laughs> จักรยานเว้ย ดูดิ อุ้ย จักรยานฟรีก็มีนะจ๊ะ บอกก่อนเลย เอ้า อ๋อ ห้ามกระโดดแล้วห้ามกดชิปครับ จักรยานฟรี เป็นไง โคตรเท่ ผมบอกเลย ดูดิ จักรยานโคตรเท่อะ <laughs> วันนี้มาขับรถเล่นนะเนี่ย เฮ้ย อันนี้ใครอะ เฮ้ย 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 อ๋อ เจอมอไซค์ มอไซค์ฟรีครับ เฮ้ย รู้สึกจะมีคนอยู่ตรงนี้นะ เราไปยิงได้ปะเนี่ย เฮ้ย มันถอยหลังนี่หว่า มีคนอยู่ไหนปะเนี่ย จักรยานมันยังอยู่เลยเนี่ย เอาออกไปดิ นี่ รถโคตรแรง ดูครับ โคตรแรงเนี่ยท่า นี่ อันนี้อีกรูปหนึ่ง นี่ เป็นไง อันนี้เท่เลยผมบอกเลย นี่ อลังการงานสร้างนะครับ เอาไปไกลเลยนะเวอร์ชันนี้นะ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นตลาดนะครับ อีกจุดหนึ่ง โอเคทุกคนเดี๋ยว วันนี้เล่นประมาณนี้แล้วกันนะครับ มหาเศรษฐี อ๋อ คือ อันนี้คืออะไรอะ สนทนาแห่งชาติ ผมไม่รู้ว่าตำรวจไปอยู่ตรงไหน โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะ คือสนุกมากถ้ามาเล่นก็ถ้าเล่นเป็นนะถ้าจะเล่นแบบจริงจังก็น่าเล่นเหมือนกันนะครับเซิร์ฟนี้ นะครับตามนี้แล้วกันนะบ๊ายบายครับ